แม่น้ำตาลก้อนแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมฟรี เพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนาง แม่น้ำตาลก้อนแก้ว เขาชิมเบื่อแล้ว จึงถูกเขาทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทาง พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จางรักนางเสมอ ถึงพี่เป็นมือสองรองคนอื่น พี่ก็ยังยิ้มชื่น รอรับการกลับของเธอ ตักพี่ยังว่างอกพี่ยังอุ่นเสมอ ตาลจากกลับมาเถิดเออ พี่ลองละเมอเพ้อเฝ้าใฝ่ฝัน แม่น้ำตาลก้อนแก้ว เขาชิมเบื่อแล้ว พี่ก็ขอรักมัน ถึงจะเหลือเด่นเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนาน พี่ก็ยังต้องการ รอรับรสหวานน้ำตาลก้อนแก้ว